น่าจะเป็นตอนสุดท้ายของวันนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่นาทีกี่เวลา นะก็คือทุติยาวิภัตติที่แปลว่ากล่าวกะ นะครับ กล่าวกะ กล่าวกะตัวนี้ก็คือตัววัตวากับตัวทุติยาวิภัตติที่อยู่ข้างหน้า ทีนี้ตัวทุติยาวิภัตติที่อยู่ข้างหน้า มันมีวิเศษณะของมันมา หน้าที่ของเรานะครับมีหน้าที่ในการสังเกตศัพท์ ที่อยู่ข้างหน้าตัวทุติยาวิภัตติว่า ตัวเนี้ยมันเป็นเอกวจนะหรือพหุวจนะ ถามว่า ศัพท์วิเศษณะออกสำเนียงทั้งหลายหรือไม่ออกครับ
ไม่ออกครับ
ไม่ออกค่ะ
ไม่ออกนะครับ ไม่ออกสำเนียงทั้งหลายแต่ออกสำเนียงวิเศษณะว่า
ผู้
นะครับออกสำเนียงวิเศษณะว่าผู้ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ ดูสังเกตดูให้ดี ว่ามันคือศัพท์อะไร หน้าที่ของเราก็คือต้องดูศัพท์ในหน้าที่80ควบคู่ไปด้วยว่าคือเราถ้าเราตัดศัพท์ได้เนี่ยถ้าเราตัดศัพท์ได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นที่มาของศัพท์ เราก็จะเร็วขึ้นครับก็จะดูเร็วขึ้นอย่างนี้ครับจะดูเร็วขึ้นว่ามันเป็นศัพท์อะไร นะครับ เราก็ตัดศัพท์ไปแบบนี้ อ้าวนะครับ พอรู้แล้วตรงนี้คงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะต้องการแปลเพื่อให้เป็นประสบการณ์ในการแปลเท่านั้นนะครับสำนวนการแปลคือกล่าวกะตรงนี้นะฮะ อาสาสมัครแปลเลยครับเริ่มต้นเลยครับ เริ่มต้นครับเริ่มต้น
ขออนุญาตค่ะ อาจาริยะดูก่อนอาจารย์ภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า อนุราชัง โอ้ย
วัตวาก่อน
อาจารย์หนู ไม่มันมองไม่เห็นน่ะหนูไม่มีหนังสือหนูดีหนูนั่งอยู่บนรถอาจารย์ตำให้มันมองเห็นทั้งหมดได้ไหมคะ
ฮะ
หนูมองจากหน้าจอโทรศัพท์อะค่ะพอดีหนูยัง
เลื่อนครับเลื่อน
หนูอยู่ที่
หมายถึงต้องทำ
ปุ่มเลื่อนไปด้านซ้ายนิดหนึ่งก็เห็น
อ๋อ
ต้องทำสีฟ้าใช่ไหมอ๋อ
อ๋อค่ะเอาเลย ค่ะ ได้แล้วได้แล้ว อาจาริยะดูก่อนอาจารย์ภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า วัตวากล่าวแล้ว อนุราชัง กะ พระราชาน้อย จักกุมันตัง กะ
คนมี
ผู้มีจักษุ ผู้มีจักษุ
อีกรอบ
อีกรอบนะคะอาจารย์ อาจาริยะดูก่อนอาจารย์ภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าวัตวากล่าวแล้วอนุราชัง กะพระราชาน้อย จักขุมันตัง ผู้มีจักษุ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะคะ เศรษฐี อันว่าเศรษฐี
ดู
ปุริสา
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
เราดูก่อนขอโทษขอโทษขอโทษแหมเผลอเผลอเศรษฐีดูก่อนเศรษฐีปุริสาอันว่าบุรุษทั้งหลาย อุวัตวากล่าวแล้ว เทวราชาโน กะพระราชา กะเทวราชาทั้งหลาย คุณวันเตผู้มีคุณ เศรษฐี
เทวราชาแปลว่าอะไรนะครับ
เทวราชาโน แปลว่าอะไรเดี๋ยวนะคะ ไม่ใช่ว่าแปลว่า เทวราช
เทว ผู้
ทั้งหลาย แปลว่าเทวราชทั้งหลายหรือเปล่าคะ
ครับถ้าจะแปลว่าเทวราชทั้งหลายก็ได้นะครับ
ใช่ป่ะคะ
เทวราชนี่จะง่ายหน่อยแต่ศัพท์คำแปล
หรือว่าแปลได้ อ๋อ
อนุญาตครับไอ้เทวราชาโนนี่ทุติยาวิภัตติ
ของเขาคือ
ไม่มีใช่ไหมครับมีอยู่เป็นปฐมาอย่างเดียวนะครับ
ราชาราชาโนราชานังราชาโน
อันนี้เป็นทั้งหลาย
ราชา
ใช่ป่ะ
ใช่ตั้งหลายครับ
เทวราชา
เอาอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ตั้งหลายครับ
เศรษฐี ดูก่อนเศรษฐีปุริสา อันว่าบุรุษทั้งหลาย วัตวากล่าวแล้วเทวราชาโน กะพระราชาทั้งหลายคุณวันตังผู้มีคุณคุณวันเตผู้มีคุณ
ตัวนี้กับเทวราชจะแปลว่าเทวราชนี่เข้าใจง่าย ศัพท์ของเขาก็คือเทวดาผู้พระราชา
อ๋อค่ะ อ๋อ ขอมา แล้วเวลาเราสอบเราควรจะเขียนเทวดาผู้พระราชาเหรอคะใช่ไหมคะหรือว่าเทวราชได้คะ
ได้ครับได้ทั้งสองอย่างครับแปลถูกก็สุดยอดแล้วครับ
อ๋อ
<laughs> แปลถูกก็สุดยอดแล้วครับเอาซ้ำครับ
เทวะ เทวะ
ขออนุญาตครับอาจารย์ครับไอ้ตรงนี้เป็น
เทวราเชไหมครับตรงนี้ที่จริง
เทวระเวลาเชนะครับ
นะ
เทว
มหา
ที่แตกแปล
ราเชใช่ไหมท่านอาจารย์
ราชามหาราชาโนมหาราชา มหาราเชใช่ไหมครับ
ครับครับ
ถ้าเราผิด
ใช่ครับ
ผม
เทวระ อ่าเทวราเช
ถ้าก็ต้องเป็นเทวราเช อ๋อเพราะมันต้องทุติยาตรงนี้มันทุติยานะคะไม่ใช่เพราะ
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถ้าเทวราชาโนมันจะถ้าว่าเป็นเทวราชาโนมันจะเป็น
ข้อต่อไปด้วยครับเป็นข้อที่3ด้วยครับ
ค่ะ เทวรา
นาค ราเช
เทวราเช นี่พี่ไม่ต้องแปลใหม่แล้วนะ
เอาแปลไหมครับแปลบ่อยๆดีครับ
ทำไม เศรษฐี ดูก่อนเศรษฐีปุริสาอันว่าบุรุษทั้งหลายวัตวากล่าวแล้วเทวราเช กะ เดี๋ยวนะคะ กะเทวดาผู้พระราชาทั้งหลาย
ครับ นมัสการครับ อยู่ที่ศาลาครับ มีกิจอันใดครับ ฮะ